สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆไม่ค่อยได้อัปเดต คลิปสักเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา ก่ออิฐบล็อก ผนังห้องน้ำ อันนี้ผมจะใส่ลวด เดี๋ยว ผมจะใส่ลวดทำไมเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะอธิบาย ว่าใส่ทำไม เดี๋ยวคลิปนี้ดูการ ก่ออิฐบล็อกทำผนังห้องน้ำ ตรงด้านหน้าเนี่ยผมจะทำเสาเอ็น แล้วก็ ทับหลังบน ประตูห้องน้ำ แล้วก็จะใส่ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรผมทำเองอันเนี้ย เพื่อที่จะให้การก่ออิฐบล็อกให้มันตรง จะไม่ให้มัน ล้มดิ่ง ก็จะใช้ ระดับน้ำด้วยแล้วก็ จะใช้ แนวดิ่งของเสาด้วย สร้างบ้านคนเดียวอาจจะช้า ช้ามาก แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยได้ชำนาญในการสร้างบ้านด้วย มันก็เลยช้าไปอีก ค่อยๆเรียนรู้ไป อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นเสาเอ็น ผมจะทำเสาเอ็นส่วนฝั่งนี้ก็จะทำเสาเอ็นเหมือนกัน เพื่อที่จะไม่ให้ ล้มดิ่งก็ผมจะยึดหลักเสาเนี่ย ให้ตรงนะให้ตรงดิ่งกับเสาดิ่ง ตรงกับเสาก็จะ ผนังก็จะไม่ล้มดิ่ง ก็จะตรงเป๊ะเลย ตรงเลย อันนี้ก็จะเป็นลวด เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะบอกว่าลวดนี้ไว้ทำอะไร ส่วนตรงนี้ปกติจะต้องใส่เหล็กหนวดกุ้งแต่ผมลืมใส่เหล็กหนวดกุ้ง ตรงนี้ก็จะทำการเจาะแล้วก็วางเหล็กเส้นหนึ่ง อันนี้จะเสียบเหล็กหนวดกุ้งแบบนี้แต่ผมลืม ก็เลยไม่ได้ใส่ฝั่งนู้น แต่ฝั่งนี้ใส่ ทำไปลืมไป